ของอาจารย์อินมีสามแปดศูนย์นะครับ แล้วก็เลขสองตัวมีสองกับหนึ่งครับพี่น้อง เลขสองตัวมีสองกับหนึ่งอ่าสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยครับเด้อกลับมาพ้อกันอีกใหม่แล้ว กับมืออ่าใกล้เลขสิออกครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับ ใกล้สิถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญมื้อนี้เนาะเดี๋ยวกสิมาอ่าสรุปตัวเลขทั้งหมดครับทั้งสองสามอาจารย์นะครับเนาะเดี๋ยวสิมาสรุปให้เบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวอืมก่อนอื่นก็ไปกดติดตามนะครับเนาะพี่น้องก็เข้าไปกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยอย่าข้ามโฆษณาครับ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาครับไปะเอาไปฟังกันเลยไปเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้องอ่าครับพี่น้องก็มาเริ่มว่ากันเลยครับพี่น้องอ่าก็เริ่มตั้งแต่อ่าอาจารย์อินนะครับเนาะก็เริ่มตั้งแต่ของอาจารย์อินแก้งคอเลยครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งสิบเอ็ดหกสี่ครับผมเอ่อเลขสามตัวของอาจารย์อินมีสามแปดศูนย์นะครับ แล้วก็เลขสองตัวมีสองกับหนึ่งครับพี่น้อง เลขสองตัวมีสองกับหนึ่งอ่าครับก็เอาทวนใหม่เนาะทวนใหม่อีกที่หนึ่งครับเนาะเลขของอาจารย์อินแก้งข้อนะครับเลขของอาจารย์อินแก้งข้องวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกสี่นะครับเลขสามตัวมีสามแปดศูนย์เลขสองตัวมีสองหนึ่งครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมเน้นเลยครับอย่าลืมเลขตัวเก่าด้วยครับเด้อเลขตัวเก่างวดที่ก่อนนี่ที่ได้ไปนั่งอยู่ปราสาทนะครับได้สี่ศูนย์เอ่อก็เลยว่าส่วนหลายเลขของอาจารย์อินเนี่ยส่วนหลายสิออกอ่าตามหลังนะครับพี่น้องสิออกตามหลังก็เลยว่าให้ติดไว้น้ำครับสี่ศูนย์ให้ติดไว้นะครับเนาะบนล่างให้ติดไว้ด้วยครับพี่น้องอืมอันนี้มันกับบนเนี่ยบนนอนเนาะเพราะว่าเอ่อที่พ่อใหญ่เชิญได้ติดตามมาหลายๆงวดนะครับเลขส่วนหลายกสิบอ่า ตามหลังครับเลขสีย้อนย้อนหลังนะครับเลขสีออกย้อนหลัง แทบทุกงวดเลยครับพี่น้อง ครับ ก็อย่าลืมตรงนี้ครับสี่ศูนย์ด้วยครับเด้อ อ่ะแล้วก็มาของ พระอาจารย์อภิชัยเนาะวัดหนองปลือ เนาะพระอาจารย์อภิชัยวัดหนองปลือ มี อ่า งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด หกสี่นะครับเนาะ อ่าเลขสามตัวมีสองหางครับเลขสามตัวมีสองหางเด้อ อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะเลขของพระอาจารย์อภิชัยนี่มันเป็นเลขสูตร มีสี่หกหก กับเจ็ดหกหก ครับเลขสองเลขสามตัวมีสองหางครับแล้วก็เลขสองตัวเนาะเลขสองตัวมี สี่ศูนย์หกหกเจ็ดหก ครับมีสามหางเลขวิ่งมีหกกับเจ็ดครับพี่น้อง เลขวิ่งมีกับมีหกกับเจ็ดครับพี่น้อง อ่าเอาไว้ไว้ได้เนาะเอามาเป็นของ อ่าพ่อใหญ่เชิญพาลุยครับ มาเบิ่งเลขของพ่อใหญ่เชิญพาลุยเนาะ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะครับเนาะพี่น้อง เลขวิ่งมีหกกับสี่ครับเลขวิ่งมีหกกับสี่ ส่วนเลขจับคู่เนาะเลขจับคู่มีจับคู่มีสองตัวเนาะจับคู่สองตัวมี หกศูนย์สี่ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่ หกสี่ ครับพี่น้อง อ่าเลขจับคู่สองตัวมีหกศูนย์สี่สอง หกสองศูนย์สี่ แล้วก็หกสี่ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งเลข อ่าสามตัวเนาะเลขจับคู่สามตัวมี สี่เก้าสองแปดเก้าสอง แปดเก้าสี่ เก้าห้าสี่ครับอ่าตัวเน้นเด้อครับตัวนี้ตัวเน้นเด้อเก้าห้าสี่นี่ตัวเน้นเด้อ แล้วก็สองตัวเนาะเลขสองตัวตัวเน้นมีหกกับสองครับพี่น้องตัวเน้นมีหกกับสอง อย่าถิ่มครับ อ่า มักอาจารย์ใดกะ ใส่อาจารย์นั่นครับ หรือว่าที่ใส่ ทุกอาจารย์กะแล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะ อืม กับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ได้มาสรุปตัวเลข ของทั้งสามอาจารย์เนาะครับเนาะได้สรุปตัวเลขทั้งสามอาจารย์ เนาะ ครับบ่มีหยังหลายครับก็ขอ เอ่อเบรกขอจบ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเอ่อกับ ให้พี่น้องรุ่นนะครับเล่นกันไป ครับในวิถีชีวิตของ เอ่อคนยากคนจนอย่างเฮาเนาะครับเนาะ ก็ ต่อสู้กันไป เนาะ อืม แต่ว่ามีหยังหลายครับก็ให้ เอ่อพระยายเชิญก็ให้ อืมพี่น้องทุกผู้ทุกคนถูกหวย ทุกคนทุกคนนะครับขอให้โชคดีให้มันหมานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ